ปั่นบ่อยว่าเจ๊
Hello hello ไม่เจอกันนาน โอ้ยสายสวยสายหล่อสายแข็งมาหมดครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยฝาแฝดป่ะเนี่ยพี่กับน้องเปล่า โอ้
เดี๋ยวมาอยู่ เปล่าอยู่ มาปั่นจักรยานด้วยกันนะคะ
มีคนถ่ายรูปไหมเนี่ย
คนละเครื่องแงน คนละเครื่อง
บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซา
นักปั่นน่องเหล็ก ขาใหญ่ด้วย
โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่ยื้อใจ
สวัสดียาย มามายายมา เอ้ยสุดยอดเลยยาย
ส่วนน้ำ
จบแบบเท่ๆ รันเวความหักสองเฮา น้ำนองกับเขา
เมื่อเจ้า
เอาเสาลงหลุม
ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อ
ให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่
ไปแบบ
ปั่นด้วยร้องเพลงไปด้วย
แม่นอายสิ
ๆหัวใจ สำได้ วันแรกนะครับวันแรก อ่ะ อย่าทิ้งหนูนะอย่าทิ้งหนูนะ โอ้ยเกือบไม่ทัน โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยขยันขยันขยัน
อยากให้คนไทยได้ยินว่าไม่ใช่ร้องล้อ อยากให้คุณใจไม่ใช่คนใจไม่มีงอ
เบาได้เบาครับเบาได้เบาครับ โอ้ยิงเดี่ยวนำขึ้นมาแล้ว ของเขาของเขาแรงจริง
แรงขาแรง
ขาแรงขาแรง
ดูนั่งขาด้วยนะ
กำลังจะขึ้นเนินครับทีนี้ กินน้ำแล้วก็
ขึ้นทะเบียนว่าไทยเกิดมาปั๊บทุกคนเตะเป็น รู้วิชาจากครูความรู้สึกละจะออกให้เห็น ขาที่พาดคอไม่ต้องรอ
สวัสดีครับ
ขาพวกเขางอได้จับคอยกเข่าตีแบนแล้วมีไว้ต่อยและตีไม่เกี่ยวไว้อีกตามตัว
ศึกบางระจันจำให้มั่นพี่น้องชาติไทย เขียนประวัติสร้างไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ ชีวิต ยอมอุทิศคราชาติอับปาง
จะได้มีพระสุธาอาศัย ไม่ถอยจนก้าวเดียว ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย คดจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น สู้กันไม่หลบหนีหายสวัสดีครับ อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของ เราเชิดชู เลี้ยวขวาบ่เลี้ยวขวาบ่ ระวังหมา สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เออ
แกงสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นปอดพันมือ ย้อนขี้ฝุ่นไงงอ เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเธอพร้อมบ่ค่ะ
คนโสดขยับมา
สิบห้า ยาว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 สาวลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตรึมตรึมตรึมนะเวทีนั้นตรึมตรึมตรึมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใด
ห้วยซันนะครับห้วยซัน
เต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวาย ลุกเป็นกันลุกเป็นกันเมา ไอแดงเด้อน้องแดงเด้อบริการ มัน ยามลมมัน มันทังมันทัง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  ตอนเฮาเดิ เดียงดา เดอเดียงดาเดอเดียงดาเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดา อายุเทิงน้องอยู่ตลาด เป็นตะลุกเป็นตะลุก ไอแดงเด้อน้องแดงเด้อเฮาแดงดัง มันก็ คลัง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดา
ระหว่างทางอ้ายมีความสุขเลยหลาย ยังดีที่ได้เริ่มต้น ใหม่ อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ
ไปหาอีสานแม่ ไป
โอ้
เจ้าได้แค่ครึ่งทาง
<laughs>
โชคดีเด้อ สมหวังที่ปลายฟ้า
มาแล้วครับ อ้าวไปไหนอะเลยซอยวะ
ฮักที่เจ้าให้มา
โอ้ขอบคุณครับ
มันมีค่าสำหรับตัวอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำร้าย
ยังยังไม่กลับครับเจ้
อ้ายมีแค่เพียงจีบ
ครับเข้าบ้านเข้าบ้านพี่เชษฐ์อยู่ครับ
ก่อนทูลหัวสิมาผัวพัน โปรดอย่ามาทิ่มความฝันที่อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ หัวใจ
ซื้อของกันนะครับ นักปั่นซื้อของกันครับ
บ่เคยสิหัวซา